กี่บาทก็
มันจะมีก้อน 50 ก้อน 100 ก้อน 100 ก็มาเยอะ
ก้อน 100 ดีกว่าพี่ ก้อน 100 เอาก้อนหนึ่งเอามาให้ผมใช่
ก้อนหนึ่ง
วันไหนก็ได้ วันไหนก็ได้
โอ้ย นู่น สิ้นเดือนนู่น
ไม่เป็นไร ใช่ วันไหนก็ได้ ใช่ ผมมาทุกวัน
มึงไปนี่เซ็ก เอ้ย ไม่ใช่ มึง กูโรตีกูกรอบ เออ
มาขายตรงนี้เหรอ
โอ้ย อามไปไหนมา
โอ้โห อยู่บ้าน
เรียกลุงเฉยเลย
ตายแล้ว
อ่ะ ปกติหนูเรียกลุง
เหรอ อ๋อ
โอ้ แล้วมาหาใคร มาหาพ่อเหรอ
ใช่
มึง
แต่ว่าลูก
ไข่กูฟองครึ่งนะ อันหนึ่งอ่ะ พิเศษ 20 บาท ไข่ใส่ไข่ฟองครึ่ง อ๋อ วันนี้กิน วันนี้กิน
ไม่ใช่
มันเอาเปล่า ไอ้เด็กน้อยเอาเปล่า
ระวังนะ ระวัง
เฮ้ย เฮ้ย ระวังมันงับนะ เออ วันนี้มาดูไอ้บัง ไอ้บังมันจะทำ ดูส่วนผสมมัน เดี๋ยวมันหลอกใส่เกลืออีก โรตีใส่เกลือนะครับ
ไม่ใช่
ล้อเล่น ดาราดวงใหม่ของผมครับ
เป็น
มันได้หม่ำเนื้อไปแล้ว หม่ำกาฬสินธุ์ไปแล้ว กรอบๆ แล้วมึง เหมือนไข่เจียวเลย กรอบนอกนุ่มใน
ได้พี่ หวานเจี๊ยบ
หวานเจี๊ยบเลย เบาหวานแดกอีกแล้ว <laughs> เดี๋ยวมีเวลาค่อยถ่ายครับ เดี๋ยวค่อยดู โอเค แค่นี้ก่อน
ครับ